สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะมารีวิวแบงค์ 20 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาทดสอบกันว่า มันเป็นอยู่ที่แบงค์หรือว่ามันเป็นสีที่มาติดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง หนึ่งใบจะมีใบ อันผลิตเทื่อหนึ่งสิมีใบหนึ่งเนาะพี่น้องที่มีตำหนิเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง เฮาสิลองเอาน้ำเช็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง นี่พี่น้อง แบงค์ 20 พี่น้อง นี่ แถบสีเขียวนี่พี่น้อง เพิ่นอ่านว่าจั่งใดนี่ แถบสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง พี่น้อง ผลิตหนึ่งครั้งจะมีตำหนิหนึ่งใบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง แถบสีเขียวพี่น้อง เบิ่ง นี่ เฮาเอามือลูบออก นี่ เฮาสิเอาน้ำเช็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเป็นสีติดเด้นี่ เฮาสิเอาน้ำหกเนาะ มันจะออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่ออกพี่น้อง มันเป็นที่แบงค์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง มันเป็นสีที่ติดอยู่แบงค์เลยพี่น้อง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับแบงค์ 20 เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเบิ่ง นะ พี่น้อง แบงค์ 20 พี่น้อง นี่ฮอยน้ำเฮายังมีอยู่เด้พี่น้อง นี่เบิ่ง มันบ่ออกเด้ เบิ่ง พี่น้องดู พี่น้องเบิ่ง เลขสวยมากพี่น้อง 3E737477 9 พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง แบงค์ 20 พี่น้องเอ๋ย มันมากับอัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับแบงค์เด้พี่น้อง สีนี่ เออ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ พี่น้อง เบิ่งเนาะ นี่ มันเป็นอันเดียวกันนี่ กับแบงค์อันนี้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์ให้นำเด้อ พี่น้อง ไผสนใจทักได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนักสะสมพี่น้อง หนึ่งใบ บ่รู้ว่ารุ่นนี้สิผลิตมาจักใบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันมีมาแล้วพี่น้อง หนึ่งแผ่น หนึ่งใบ พี่น้อง อ้าว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ